สวัสดีทุกคนใน map นี้มีชื่อว่า Knockout ใน map นี้เนี่ยก็เป็น map ที่กำลังมาแรงนะ แล้วก็มีคนเล่นเยอะด้วย เป็น map ที่เพิ่งถูกสร้างมาใหม่ พอเราเข้ามาเนี่ยจะเห็นว่าเราได้กลายเป็นเพนกวินใช่ไหม นี่เลย อ่ะ แล้วคราวนี้มันก็นับถอยหลัง อาจจะเห็นว่ามันจะมีลูกศรใช่ไหมทุกคน ก็เหมือนกับว่าวิธีการเล่นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ปั่นมากๆ จะสังเกตว่าเราเนี่ยเป็นเพนกวินแบบสีธรรมดาเลย เป็นสีแบบคลาสสิกเลย อ่ะ อันนี้นะ แป๊บนึงอ่ะรอ นี่ แล้วคราวนี้เราก็ชี้ลูกศร สมมติเราชนเพื่อนใช่ไหม ไม่ทันตั้งตัวเลย ในระหว่างที่เรารอเนี่ย เราก็มาดู skin ดีกว่า ถ้าเกิดเราได้เงินมาเนี่ย เราก็เอาเงินมาซื้อ skin นะทุกคน มันก็จะมี skin ให้เราสุ่มโดยการซื้อไข่นกเพนกวินมา ราคาถูกสุดประมาณ 75 น้ำแข็ง โอ้จะบอกว่ามันมีไข่นกเพนกวินหลายระดับมาก ระดับที่แพงที่สุดคือระดับ C โหราคา 1,850 น้ำแข็งเลยเหรอ โอเค เดี๋ยวขอเก็บตังค์ก่อน แต่ว่าตอนนี้เราเป็นนกเพนกวินธรรมดา อุ้ยดูเพื่อนคนนั้นสิ เป็นเพนกวินอะไร เพิ่มพลัง เพิ่มพลัง เดี๋ยวนะชนก่อน อุ้ยหันไป เล็ง เล็ง เล็งยังไง <laughs> อย่าเพิ่งตก อ๋อไม่ อุ้ย จะเห็นว่าถ้าเกิดเหลือเพนกวินน้อยเนี่ย พื้นมันก็จะเล็กลงนะ เพิ่ม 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 นี่เล็ง เล็งตัวนั้น โอเค ทุกคน เฮ้ย อย่า ถ้าเกิดเราแบบว่าพุ่งแรงเกินไปเนี่ย ตัวของเราเนี่ยก็จะตกลงไปเองนะ มารอบต่อไปกัน โอเค รู้วิธีแล้ว เหมือนกับว่าเรานั้นห้ามพุ่งแรงเกินไป เล็งใครดี เดี๋ยวนะเนี่ยตัวนี้อุ้ย โดนมันอะ ไม่น่าโดนด้วย อุ้ย ชน อุ้ย <laughs> มีแบบว่าล่วงไปหนึ่งตัว เห็นไหมว่าพื้นมันก็จะหดลง แล้วคราวนี้เพิ่มสักประมาณพลัง5แล้วกันนะ พุ่งไปตรงกลางเลยอะ ไปทุกคน one two three four โอ้โห อุ๊ย เหลือเท่าไหร่ เหลือ4เหลือ4ตอนนี้เหลือเพนกวิน4ในรอบนี้จะชนะไหม มาลุ้นกันฮึบ อันนี้เราพุ่งไม่แรงนะ พุ่งเบาๆ อุ๊ย โอ้ เกือบ ตัวนั้นเกือบ ตอนนี้เหลือ3เหลือเพนกวิน3ตัว เอาพลังงานสักเท่าไหร่ดี โอเค มา นี่ว่าตัวนี้เนี่ยต้องเล็งมาที่เราแน่ๆ โอเค เราพุ่งแรงเกินไป ครูคิดก็เข้ามาเล่นด้วยเนี่ย <laughs> เอามาทุกคน อ่ะ ในรอบนี้เอาพลังสักประมาณ5แล้วกัน ชวนตัวนี้แล้วกันมา ทุกคนหันไปปึ๊บ อ่ะ พุ่งไปตรงนั้น ฮึบ เฮ้ย โอเค ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ เหมือนกับว่าทริคการเล่นเนี่ย เราเนี่ยไม่ต้องเน้นชนเพื่อนก็ได้นะ เราเน้นแค่ว่าอย่าให้ใครมาชนเรานะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องพุ่งแรงมาก ยังไง เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม คือแบบว่าวิธีการเล่นคือไม่ต้องพุ่งแรงมาก ถ้าเกิดเรากดพุ่งตัวแรงเกินไปเนี่ย เราก็จะล่วงได้ เอาแบบว่าพลังงานแค่3ก็พอนะทุกคนนะ แล้วก็แบบไม่ต้องให้ใครมาชนเรา หุย ยังไง เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม รู้วิธีการเล่นแล้ว <laughs> แต่คราวนี้เราเนี่ยก็ต้องระวังแบบว่า เฮ้ย ยังไง อุ้ยอุ้ยอ้าวเพื่อนชนเราเบาเกินไปนะเพื่อนนะเอาแหละเหลือเพนกวิน3ตัว รอบนี้ยังไงดีทุกคน เอาชนไปเลยคราวนี้ชนแหละ ใครจะชนแรงกว่ากันมาดู ฮึบโอ้โอเคทุกคนได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวนะรอบนี้แหละ เอาแบบพลัง7ไปเลยไหม เอาแบบว่าชนกันแบบปะทะกันเลยเฮ้ย เฮ้ย ใครชนแรงกว่าอู้เราชนแรงกว่า <laughs> จะบอกว่าเมื่อกี้นี้เรากดชนแรงกว่าทุกคนเอาแหละ10เอ้ยเดี๋ยวนะสัก8ก็ได้อะ เฮ้ยทุกคนยังไงเฮ้ยสวยแล้ว สวยแล้วเพื่อเราฉลาดเราลืมไปทุกคนว่าเราไม่ควรจะกดแบบว่าเพิ่มพลังงานแรงเกินไปเฮ้ยแต่ว่าเราก็ได้ตังค์มา90นะเราก็ได้เงินมาด้วยเอ๊ะเดี๋ยวมาสุ่มก่อนมาสุ่มก่อนโอเคซื้อเลยทุกคนได้อะไรได้อะไร คลิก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 ว้า ได้ตัวสีแดงได้ตัวสีแดงอุ้ยเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนไม่ทันอันนี้ไงนี่ไงเรากลายเป็นเพนกวินสีแดงแล้ว เดี๋ยวนะอันนี้ขอที่ระดับ5ก็พอนะความแรงที่ระดับ5ไปทุกคน <laughs> ยังไงฮึบ มาป้ากันมาป้ากันตรงกลางอันนี้เอาเบาๆนะเบาๆ4 4 4โอเค มา <laughs> เฮ้ยเอ้ยโอเค เหมือนกับว่าถ้าเกิดเรารู้หลักวิธีการเล่นเนี่ยเราก็จะไม่ร่วงนะทุกคน อันนี้ยังไงดีเอาพลังงานแค่3ก็พอเหมือนกับว่าเฮ้ยยังไง เฮ้ยโอ้แต่ว่าเพนกวินตัวนั้นเขาใช้พลังงานเยอะไงเขาก็เลยมาชนเราเพิ่งเห็นว่า skin นี้สวยมากเป็น Spino skin นะเป็น skin ไดโนเสาร์สไปโนสวยมากทุกคนมีเอฟเฟกต์ด้วยทำไงถึงได้อะอันที่เป็นสไปโน skin เนี่ยต้องซื้อไข่เพนกวินระดับ 4เนี่ยแบบเนี้ยนะต้องจ่าย 1,850 น้ำแข็งโอ้โห <laughs> เดี๋ยวเราลองใช้โลในการซื้อมาสักฟองหนึ่งแล้วกันนะมาดูกันซิว่าเราจะดวงดีได้สไปโนหรือเปล่าทุกคนดูดิมันจะเป็นไข่แบบนี้เลยนะ ฮะ อะไรอะไทเซล่าโอกาสออก 56% ก็จะเป็นตัวที่ออกง่ายสุดมาเฮ้ย อ๋อถ้าเกิดเป็น skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์ทุกคนไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรนะแต่ก็รู้สึกว่าพลังงานนี่ก็พอๆกันนะ ดูดิ <laughs> เฮ้ยโอ้เรากดเบาไป <laughs> เรากดเบาไปอีกแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้รับ skin ฟรีมานี่เลยก็จะเป็น skin เพนกวินอ้วน อันนี้นะเป็น skin เพนกวินอ้วนทุกคนลองดูว่ามันจะอ้วนแค่ไหนเนี่ยอันนี้เราจะไปเล่นรอบต่อไปนะมาแล้วทุกคนมาแล้วเอ้ย ยังไงอะอ้วนเหรอ ถ้าเกิดเราเป็นเพนกวินอ้วนเนี่ยจะทำให้แบบว่าเราพุ่งแรงกว่าเดิมไหมอ๋อมันก็แบบอุ้ยก็อ้วนอยู่นะตันๆนะ ออกแนวตันๆทุกคนเฮ้ย เอ้ยหยุดหยุดโอเคด้วยความที่เราเป็นเพนกวินตัวอ้วนไงก็เลยทำให้เราแบบว่าน้ำหนักเยอะ <laughs> เดี๋ยวนะพุ่งเลยนี่อุ้ย7พอไหมเพื่อเรายังไงอุ้ย เหมือนกับว่าเพื่อเราเนี่ยพุ่งไปทางอ้า อุ้ยได้อยู่อ้าวว้าวว้าวว้าวรอบชิงรอบชิงทุกคนเดี๋ยวนะ รอบนี้เราจะไม่เพิ่มพลังงานลดไหมลดพลังงานดีกว่าลดพลังงานแล้วคราวนี้พุ่งไปทางนู้นยังไง เฮ้ยเหมือนกับว่าเพื่อนเราก็พุ่งไปอีกทางนึง เฮ้ย <laughs> จะบอกว่าต่างคนต่างก็มีทริคในการเล่นแต่ครั้งนี้เราจะพุ่งหาเพื่อนเลยทุกคน เราจะพุ่งไปทางเพื่อนด้วยความแรง8ไป <laughs> ในรอบนี้เราชนะว้าวเป็นรอบแรกที่เราชนะอุ้ยได้เงินมาอุ้ยได้เงินมาเป็น100 เหรียญเลยทุกคนเรามาทำการเปิดไข่ skin ไดโนเสาร์เพนกวินกันต่อมา เฮ้ย ได้แบบไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะไม่ธรรมดาเหรอนี่ไงโอกาสออก 33% เปลี่ยนทันไหมโอเคไหนทุกคนมาดูซิอ๋อ <laughs> มันชื่ออะไรนะชื่อสเตโก้อ่ะเป็น skin ไดโนเสาร์ที่ชื่อว่าสเตโก้ทุกคนนะ นี่เลยก็อุ๊ยก็น่ารักดีนะนี่คือไดโนเสาร์จริงปะเนี่ย ถ้าเกิดมองจากด้านหลังเนี่ยนึกว่าก็อดซิลล่านะแต่มันก็น่ารักดีอุ้ยเหลือ3ตัวเหลือเพนกวิน3ตัวชนใครดีอะ ชนตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวนะนี่แรงๆเลยแรงๆเลย เฮ้ย โอเคเพื่อนเราพุ่งไปอีกทางหนึ่งพลาดเลยทุกคนมาเปิดกันอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยได้ทีเล็กทุกคนทีเล็กทีเล็กออกแล้วทีเล็กโอกาสออก 3% โอ้ my god ไหนขอดูหน่อยซิทีเล็กนี่ไงทีเล็กเป็นแบบมหากาพย์เป็นแบบออกยากเลยโอกาสออก 3% นะนี่ก็ทำการสวมใส่ skin ทีเล็กไปนี่มาแล้ว <laughs> นี่คือทีเล็กนะอ่ะมา นี่เลยอุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ <laughs> อุ้ยรอดมาทุกคนอุ้ยจะบอกว่าชุดทีเล็กคือแบบว่าน่ารักมากในรอบนี้ยังไงดีจะพุ่งแรงหรือจะพุ่งไม่แรงดี สัก4แล้วกันมาทุกคนอันนี้เราจะไม่อุ้ยเหมือนกับว่าเพนกวิน3ตัวนั้นชนกันแต่ไม่มีใครมาชนเราเราคิดถูกแล้วที่หันไปด้านนั้นแต่ว่าในรอบนี้นี่สิจะมีใครพุ่งมาชนเราหรือเปล่า เอาความแรงสัก5แล้วกันนะทุกคนนะ ไปอุ้ยไม่มี ใครชนเราแต่ <laughs> โอ้กะว่าจะไม่ล่วงแล้วนะตอนนี้เรามีเงิน 1,900 เหรียญเฮ้ยเดี๋ยวนะเงินเพิ่มมาเยอะมากเลยเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเราซื้ออื่นอีกไหมไข่ไอศครีมลองเปิดดูไหมทุกคนใช้น้ำแข็งซื้อโอเค อุ้ย เฮ้ยได้วานิลาเป็นแบบหายากอุ้ยน่ารักอ่ะดูดิมีเหมือนกับว่าเป็นโคนไอศครีมอยู่บนหัวด้วย ในรอบนี้ยังไงดีพลังงานแค่4ก็พอมีใครพุ่งหาเราไหมอุ้ย เหมือนกับว่าในรอบนี้ไม่มีใครพุ่งหาเรานี่ไงอุ้ยน่ารัก คือจะบอกว่าน่ารักอะน่ารักมากทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้เราแบบลองพุ่งแรงอยู่นะ สักประมาณ7แล้วกัน นี่จะพุ่งหาเพนกวินตรงนี้ มาดูกันโว้ โอ้ my god โอ้อุ้ย เอาแหละ ตอนนี้เหลือเพนกวินแค่2ตัว รวมเราด้วย <laughs> ทุกคนว่ายังไง เฮ้ย แต่ว่าเพื่อนเราไปอีกทางหนึ่งอะ เฮ้ย โอ้โหเอ้ย จะบอกว่าเราพุ่งหาเพื่อนไม่ทัน แพ้เลย แม่บอกเลยว่าใน map นี้การที่จะชนะเนี่ยก็ยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ พอเข้ามาดูตรงร้านค้าจะเห็นว่า มันมี skin ต้อนรับวันวาเลนไทน์ไหนๆก็เข้ามาเล่นแล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดให้กับทุกคนได้ดูกันนะ อันนี้ซื้อมา3ฟองเลยแล้วกัน มาดูกันว่าจะได้ตัวดีๆไหมมา โอ้โห อันนี้คือตัวธรรมดาแน่นอน อ่ะ ฟองที่2เฮ้ย อะไรกันนี่ ได้ซ้ำฟองที่3เฮ้ย ได้แบบหายาก <laughs> เมื่อกี้นี้เราเปิดไข่วาเลนไทน์ใช่ไหม เราได้เป็นนี่ไง love letter เป็นแบบหายาก อ่ะ ลองใส่เข้าไปนะ เราก็ใส่ตัวแบบหายากเข้าไปนะ ตัวนี้ชื่อว่า love letter ทุกคน หรือว่าจดหมายรัก ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น skin เพนกวินต้อนรับวันวาเลนไทน์ อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะเป็นวันวาเลนไทน์แล้ว มีคู่กันหรือยังทุกคนจะบอกว่าตัวนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยนะ เนี่ยเห็นปะ มีเอฟเฟกต์หัวใจใส่รุ้งมาด้วยอ่ะ เอ๊ะ ในรอบนี้ทำไมน้อยจัง ในรอบนี้เพนกวินดูน้อยๆนะ โอเค มาทุกคน อุ้ยน่ารักนะ จะว่าไปตัวนี้น่ารักนี่ มันมีความแบบเป็นเอฟเฟกต์หัวใจพุ่งออกมาจากตัวด้วย มาตัวนี้ <laughs> นะใกล้ขนาดนี้ ใครแรงกว่าก็ได้ไป ใกล้ขนาดนี้ เฮ้ย อ้า โอ้โห แต่ว่ามีคนแรงกว่าไง โอ้โห ถ้าเกิดใครชอบเพนกวินน่ารักน่ารัก แล้วก็มี skin ให้เราเลือกหลายแบบ บอกเลยว่าใน map นี้ดีมากๆ ถ้าเกิดดวงดีก็จะได้ skin แบบดีๆไป แล้ว skin ใน map นี้เนี่ยคือแบบสวยมากทุกคนนะ โอ้โห ได้ฉลาม <laughs> อ๋อฉลามไอ้เราก็นึกว่าปลาโลมา มาทุกคนรอบนี้ รอบนี้ เอาแหละ เอาใครแรงกว่า ใครแรงกว่ากันฮือ เอา เอา โอ้โถ ถ้าเกิดตกพร้อมกันก็ไม่มีใครชนะ
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.